สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาดาวพฤหัสบดีย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีตุลกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ แปด เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนค่ะ และจะอยู่ไปโดยประมาณหนึ่งปีนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ถือเป็นดาวฝ่ายบุญค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวพุทธจริตนะคะ เป็นดาวที่แสดงถึงสภาวะของสติปัญญา การพิจารณาไตร่ตรอง ความสุขุมรอบคอบ การรู้เท่าทันธรรมชาติและอารมณ์ การใฝ่หาความรู้ มีความฉลาดรอบรู้ รักความยุติธรรม จิตใจดีมีเมตตา มีความโอบอ้อมอารี มีคุณธรรมจริยธรรมสูง และยังมองโลกในแง่ดีอีกด้วยค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษค่ะ โดยแสดงออกถึงความสำเร็จ ความโชคดี โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ และเมื่อถึงคราวที่จะให้โทษนะคะ ก็จะให้โทษไม่รุนแรงค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในช่วงเวลาหนึ่งปีถัดจากนี้ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีตุลกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ แปด เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนอริของชาวราศีตุลค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้น ดาวพฤหัสบดียังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งเกษตรก็หมายถึงความเติบโต ความมั่นคง ความเจริญก้าวหน้า โดยเรือนอรินั้นก็หมายถึงอุปสรรค การแก้ปัญหา การบุกเบิก การบริหารงาน การเริ่มต้นทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หมายถึงหนี้สิน หรือยังหมายถึงการเจ็บป่วยอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ในช่วงหนึ่งปีถัดจากนี้ไปนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถ ความชำนาญ รวมถึงประสบการณ์ที่มีอยู่ ในการดิ้นรนต่อสู้แก้ไขปัญหา รวมถึงอุปสรรคต่างๆอย่างเต็มที่ค่ะ ท่านจึงจะประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานบ้างค่ะ ทางด้านการงานนะคะ ชาวราศีตุลนั้นอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ่อยครั้งค่ะ บางท่านอาจจะหมายถึงมีเหตุให้ต้องโต้แย้งหรือว่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าผู้บังคับบัญชาของท่านนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลนั้นทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ล้มค่ะ ขอให้ท่านมีความโอนอ่อนผ่อนปรนให้มากๆ แล้วท่านก็จะผ่านสถานการณ์ดังกล่าวไปได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ท่านอาจจะต้องบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ที่ท่านไม่เคยหยิบจับทำมาก่อน เรียกว่าต้องไปสู้ต้องไปลุยกันใหม่เลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งในช่วงหนึ่งปีถัดจากนี้นะคะ จะถือเป็นช่วงที่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษสำหรับท่านเลยล่ะค่ะ ดังนั้นหากมีวิกฤตใดเกิดขึ้นกับองค์กรของท่าน และท่านถูกร้องขอให้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ขอให้ท่านรับงานนั้นไว้อย่าได้ปฏิเสธค่ะ เพราะวิกฤตหรือปัญหาที่ท่านจะเข้าไปแก้ไขนั้น จะทำให้ท่านกลายเป็นวีรบุรุษขึ้นมานะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่างานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความรู้ความสามารถ ตลอดจนในภายหลังนะคะ ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือ และอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาในโอกาสถัดไปอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ถือเป็นช่วงที่ท่านจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถของท่านให้มากขึ้น เพราะท่านจะมีคู่แข่งขันมากค่ะ ท่านไม่ควรรอคอยโชคลาภลอยหรือว่าคอยโอกาสวิ่งเข้าหานะคะ เพราะเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินจรอยู่ในเรือนอารินั้น จะหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้แข่งขัน จึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ทางด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวตัวแทนของเงินก้อนใหญ่นะคะ เมื่อเดินโคจรในเรือนอริ จึงถือเป็นช่วงที่ท่านจะมีรายจ่ายจรมากนั่นเองค่ะ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงการซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงนะคะ เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ หรือสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงการซ่อมแซมต่อเติมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่าโรงงานหรือว่าร้านค้าของท่านนะคะ และสำหรับบางท่านอาจจะหมายถึงการใช้จ่ายเงินทองไปกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง รวมไปถึงสุขภาพของบุคคลในครอบครัวค่ะ จึงทำให้ท่านอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นต้นนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่ชอบลงทุนและมีความเสี่ยงสูงนะคะ เช่นการพนันขันต่อต่างๆ การปล่อยดอกเงินกู้ การเทรดหุ้น การเก็งกำไรทองคำ การค้าค่าเงิน การลงทุนใน Forex Bitcoin คริปโต รวมไปจนถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆนะคะ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะหนึ่งปีถัดจากนี้ไปนะคะ การได้เงินมากๆ หรือว่าได้ทีละก้อนโตๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับท่านค่ะ สำหรับท่านนั้นเรียกว่าในช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านไม่เหนื่อยกายก็ต้องเหนื่อยสมองค่ะ เรียกว่าถ้าไม่เสียเหงื่อก็ไม่ได้เงินนั่นเองค่ะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างนะคะสำหรับชาวราศีตุลนั้นท่านควรหมั่นดูแลสุขภาพของตนเองรวมถึงบุคคลในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่คนรักคู่ครองรวมไปจนถึงบุตรหลานนะคะเพราะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะท่านควรตรวจสุขภาพหรือว่า follow up กับคุณหมออย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อให้ทราบต้นทุนความแข็งแรงของร่างกายนะคะว่าจะต้องมีสิ่งใดที่ทำเพิ่มเติมหรือว่าลดลงบ้างนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะหากมีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์กับท่านในช่วงนี้นะคะท่านอย่ารีบผลีผลามเปลืองตัวเปลืองใจไปนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าบางทีเขาอาจจะคบซ้อนระหว่างท่านกับคนอื่นก็ได้ และเพื่อไม่ให้ท่านโดนเทให้เสียอารมณ์นะคะท่านควรจะให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะหากมีใครเข้ามานะคะท่านควรคบหาดูใจอย่างน้อยสักหนึ่งปีค่ะ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของคนรักคู่ครองอาจจะมีการแปรปรวนค่ะเช่นคนรักของท่านเครียดง่ายหรือว่าวิตกกังวลง่ายรวมไปจนถึงมีเกณฑ์ในการเจ็บไข้ได้ป่วยอีกด้วยนะคะซึ่งท่านอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กันอยู่บ้างบางท่านอาจหมายถึงภัยจากมือที่สามอีกด้วยนะคะและบางท่านท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายคนรักคู่ครองของท่านหรือว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเช่นพูดอะไรก็ผิดหูทำอะไรก็ดูขัดตานะคะซึ่งอาจจะนำไปสู่การทะเลาะกันได้นั่นเอง ดังนั้นค่ะท่านควรจะมีความอดทนแล้วก็มีความโอนอ่อนผ่อนปรนกับคนรักคู่ครองให้มากๆนะคะ แล้วสถานการณ์ต่างๆก็จะผ่านไปได้เองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะอาจารย์กบก็ขอแนะนำสูตรปรุงรักให้หวานเอาไว้ให้กับชาวราศีตุลดังนี้ค่ะ สูตรก็มีอยู่ว่าเหยาะความหวานเติมความเข้าใจใส่ความอบอุ่นคลุกเคล้าด้วยความเอื้ออาทรและความรักของท่านก็จะหวานชื่นไม่แพ้ชาวราศีอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ อีกในหนึ่งนะคะดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหกกับชะตาราศีเกิดของท่านท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็นหกหญิงมารยาใส่โทสาให้วุ่นวาย ดังนั้นนะคะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรในเรือนอริหรือว่าเป็นหกกับชะตาราศีเกิดของท่านก็ขอให้ท่านระมัดระวังภัยจากหญิงก้านโลกเอาไว้บ้างนะคะหรือระวังภัยจากบุคคลประเภทปากหวานก้นเปรี้ยวหรือว่าบุคคลที่จะเข้ามาใส่ร้ายท่านหรืออิจฉาริษยาต่อท่านหรือว่าโยนความผิดให้กับท่านค่ะ ก็ถือเป็นช่วงที่ท่านอาจจะทำคุณบูชาโทษนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่ท่านโปรดสัตว์ได้บาปนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ หากท่านต้องช่วยเหลือใครนะคะ ก็ควรดูให้ดีค่ะ บางทีช่วยเสร็จแล้วเนี่ย ท่านอาจจะมาเดือดร้อนในภายหลังก็เป็นได้ เหมือนที่เคยเกิดข่าวไปเมื่อไม่นานนะคะ ว่าคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยขอให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งช่วยกด เอ ที เอ็ม ให้ ปรากฏว่าเครื่อง เอ ที เอ็ม ดัน error ยอดเงินถูกตัดไปแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับเงินออกมา ทั้งที่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นความผิดของเด็กหนุ่มคนนั้นเลยนะคะ แต่คุณยายเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็ไปโพลธนาต่อว่าต่อขานเด็กหนุ่มคนนั้นว่าเอาเงินของแกไปเป็นต้นค่ะ หมายเหตุเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่เกิดในปีนักษัตรเถาะค่ะ คนปีเถาะนั้นท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับอยู่ที่เรือนราศีมีนนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินโคจรมาทับดาวพฤหัสบดีเดิม ตามตำราจากทีปนีได้กล่าวเอาไว้ว่าจะมีโชคลาภมากมายเลยล่ะค่ะ ท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้ความรักที่ดีอีกด้วยนะคะสำหรับคนโสดก็จะได้คู่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลั่นระฆังวิวาห์อีกด้วยล่ะค่ะสำหรับท่านที่คนรักได้เลิกล้างห่างไกลกันไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดลมพัดหวนอีกครั้งค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยโอบอุ้มดวงชะตาเรา ในช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกอับค่ะ และช่วงไหนที่ดวงเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวโอบอุ้มดวงชะตาของเรา ให้ดวงเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ล้วนเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นค่ะ โดยอาจารย์กบก็ขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวงชะตา ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีดังนี้ค่ะ โดยในวันที่ แปด เมษายนที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีนี้นะคะ ท่านควรทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ อย่าหัวร้อนใส่ใครนะคะ และหากสถานที่ใดได้มีการจัดพิธีสวดเทวดานพเคราะห์ รับเทวดาพฤหัสบดีย้าย ก็ให้ท่านเข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะ และหากท่านไม่สะดวกเข้าร่วมพิธีดังกล่าว ท่านก็สามารถใช้วิธีการทำบุญใส่บาตร หรือว่าเป็นวิธีการถวายสังฆทาน หรือจะเป็นบุญอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาพฤหัสบดี เพื่อเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาของท่านก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรเป็นอริกับดวงชะตาของท่านไปโดยประมาณหนึ่งปีนี้นะคะ ท่านสามารถทำบุญแก้เคล็ดดวงดาวได้ค่ะ ด้วยการทำบุญร่วมบุญอุปสมบทกับพระภิกษุนะคะ หรือว่าจะอุปสมบทตนเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการบวชชีพราหมณ์ หรือถือศีลแปดก็ได้นะคะ ก็จะยิ่งเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของท่านค่ะ โดยมีความเชื่อกันว่าสิ่งนี้นะคะ จะช่วยเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป และหากดวงไม่ดีนะคะ ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าทุกเหตุเพศภัยต่างๆ ให้มาลายหายสิ้นไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนั้น โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านเป็นที่รักของทุกคน ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองค่ะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภทางการเงินอย่างง่ายๆ เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ที่อยู่ทางด้านขวามือใต้คลิปได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อจองคิวดูดวงกับอาจารย์กบนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ